มีไหมฮะ หรือใครได้ก็โอ้โหยังเลย
อ่ะหนูหนูขอยืมคุณลุงหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีผ้าขาวม้าปลอบใจตอนนี้
มีข้อดีหลายอย่าง แล้วยังจำได้สักครู่เราได้ทำพิธีมอบแว่นตานะคะ
เก็บกระดาษน้อยนะครับ ลงทะเบียนแล้วได้หลักฐานในนี้ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราไปนั่งรอด้านโน้นนะครับนั่งรอด้านโน้นเพื่อที่จะตรวจวัดสุขภาพวัดความ
ทั่วเลยนะครับ ฟรีเหมือนกันครับเดิน
ราบที่เก้า ได้นำโครงการซึ่งเป็นโครงการที่
บ้านนี้วอร์มไว้เลยบริหารนวดไว้เลยนะคะเพราะว่าขึ้นแล้วไม่มีลง
แล้วนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดรถไฟฟ้าเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับคณะผู้บริหาร
และท่าน นายก ประสานสิริบัวท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ และท่านร้อยโทธวัชชัย และ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
คุณประกอบเสรีวงศ์
นะฮะ
ด้วยนะคะ
อ่า
เสร็จแล้วค่อยมองดีกว่าไหมคะ
จะได้อ่า ได้ครับ
วรพรอินเหมือนแก้วนะคะ ด้านหน้าเลย ถุงแว่นตาด้วยนะคะถุงใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็ท่านสมท่านสม จากเจ้า
และก็ของเทศบาลไปยัง